สวัสดีพบกับผมก้าววันนี้ก็มาอยู่ในเกม Minecraft skeler-ecord เป็นการลงคำกับ Skeleton ที่แปลว่าโครงกระดูกกับ Record ที่แปลว่าบันทึกอะนะ แค่นั้นแหละ เอาล่ะมาพูดแทนฉันที
โอ้โอเค
โดยวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ Spawn Chunk และ Light เอาล่ะ มาลุยกันเลย Spawn คือการเกิดของผู้เล่นและม็อบที่เป็นมิตรและไม่เป็นมิตร ซึ่งผู้เล่นนั้นสามารถที่จะใช้คำสั่งในการเปลี่ยนจุดเกิดของตัวเองได้ และม็อบนั้นก็จะเกิดต่างกันในแต่ละ biome ม็อบที่เป็นมิตร แกะ ไก่ หมู วัว จะเกิดอยู่ทุก biome ยกเว้น ทะเลทราย Badland ชายหาด ทุนดราหิมะ ทะเล และทุ่งเห็ด แพะนั้นจะเกิดอยู่ที่ biome Mountain นกแก้วและแมวป่าจะเกิดอยู่ที่ Jungle และพวกม็อบที่ไม่เป็นมิตร หรือพวก monster ซอมบี้ creeper skeleton spider enderman และแม่มด จะเกิดทุก biome ยกเว้น biome ทุ่งเห็ด slime จะเกิดอยู่ที่บึงหนอง พวก husk จะเกิดอยู่ที่ทะเลทราย และพวกม็อบอื่นๆ ที่เกิดจากการสร้าง วางไข่ และทับคำสั่ง <coughs> โอเค มาอธิบายคำศัพท์กันหน่อยดีกว่า Spawn คือการเกิด Despawn คือไม่เกิดหรือหายไป เอาล่ะ มาต่อกัน พวกม็อบนั้นมีระยะในการเกิดพวกมัน โดยจะมีทั้งหมดอยู่ 4 ระยะด้วยกัน นั่นก็คือระยะที่ 1 ระยะบล็อก 0 ถึง 16 พวก monster เริ่มที่จะเกิด ระยะที่ 2 ระยะบล็อก 24 ถึง 32 monster เริ่มที่จะเกิดสุ่ม เป็นระยะที่ spawn มากที่สุด ระยะที่ 3 ระยะบล็อก 32 ถึง 128 มอนเริ่มที่จะไม่ขยับ และเริ่มสุ่ม despawn หายไป 30 วิ ระยะที่ 4 ระยะบล็อก 128 ขึ้นไป พวกมอน despawn หายไปทันที แต่ระยะพวกนี้จะไม่มีผลกับม็อบเหล่านี้ <coughs> เพิ่มเติมอีกนิดนะ ถ้าเกิดว่าเราใส่ชื่อให้กับพวกม็อบ พวกมันนั้นจะไม่ despawn จากระยะนี้ถ้าจะสร้างฟาร์ม monster คุณนั้นจะต้องสร้างสูง 128 บล็อก เพราะมอนเกิดได้แค่ 70 ตัวเท่านั้น ถ้าคุณสร้างแบบปกติ พวกมอนรอบๆ และใต้ล่างนั้นก็จะเกิดขึ้น ทำให้ฟาร์มมอนนั้นอาจจะมีปัญหาได้ เพราะงั้นขอให้คุณสร้างฟาร์มให้สูง 128 บล็อก และจุด AFK นั้นจะต้องเป็นจุดที่ระยะ 32 บล็อก เพื่อให้มอนนั้นเกิดมากขึ้น ในการเกิดของม็อบนั้น ในธรรมชาติจะขึ้นอยู่กับแสงและ biome อย่างม็อบที่เป็นมิตร เกิดบนบล็อกหญ้าเป็นพื้นที่ที่มีแสงจากดวงอาทิตย์ ม็อบที่ไม่เป็นมิตร หรือพวก monster เกิดในที่มืด ไม่เกิดใน biome เห็ด เกิดบนบล็อกอะไรก็ได้ ม็อบไม่เกิดบนบล็อกใส และบล็อกน้ำ ยกเว้น Gold Squid Squid Drown ปลาต่างๆ โลมา และ guardian ทั้งสองแบบ ลาวา บล็อกครึ่งเดียว Chunk คือพื้นที่ที่สร้างขึ้นเมื่อผู้เล่นเข้ามาในโลกและออกสำรวจ Chunk จะถูกสร้างเมื่อจำเป็นเท่านั้น ซึ่งถ้าเราปลูกข้าวไว้ใน chunk มันจะโตเร็วกว่าการที่เราปลูกระหว่างกึ่งกลาง โดย chunk หนึ่ง chunk จะมีพื้นที่สูง 256 บล็อก มีขนาด 16 คูณ 16 และนี่คือ chunk ทั้งหมดใน Minecraft ซึ่งรวมถึงของ Farland ด้วย วิธีหา chunk โดยในเวอร์ชัน Java ให้เรานั้นกด F3G ซึ่งคุณนั้นก็จะเห็นพื้นที่รอบๆ ที่มีกรอบสีเหลืองขึ้นมา และในส่วนของ Bedrock นั้นก็อาจจะลำบากหน่อยนิดนึง โดยให้เรา craft Empty Locate Map ที่เป็นแผนที่ที่แสดงตัวเรา ซึ่งให้เรานั้นเดินไปที่ขอบของ map ของแผนที่ หยิบบล็อกอะไรก็ได้มาวางไว้ และสังเกตในแผนที่ว่ามันสุด map ไหม และหลังจากนั้นค่อยวางต่อให้ยาวจนเป็นพื้นที่ 16คูณ16 โอเค เสร็จแล้วมาดูกัน นี่ไง มันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมอะไรประมาณนี้ จากนั้นก็แล้วแต่คุณว่าจะวางต่อไหม Slime chunk เป็น chunk พิเศษที่ slime เกิดได้ โดย slime chunk นั้นจะสุ่มเกิดใน chunk แต่ละ chunk โดย slime จะเกิดในวัยต่ำกว่า 40 และแสงนั้นก็ไม่มีผลต่อการเกิดของมัน มีทั้งใน Bedrock และ Java Spawn chunk ก่อนเข้าเรื่องขอบอกกันก่อนว่า chunk นี้มีเฉพาะในเวอร์ชัน Java แต่ใน Bedrock นั้นมันไม่มี เพราะงั้นทำใจซะนะ โอเคต่อเลย โดยมันเป็นพื้นที่ที่เราเกิด เป็นพื้นที่ที่มีการทำงานอยู่ตลอดเวลา ต่อให้เรานั้นอยู่ไกลสักแค่ไหนก็ตาม เพิ่มเติมอีกนิด เรานั้นสามารถใช้คำสั่งทับ set world spawn ในการเปลี่ยน spawn chunk ได้ อันนี้และนี่คือ spawn chunk สี่เหลี่ยมนี่ก็คือ chunk ตรงกลางสีฟ้านี่ก็คือจุดกึ่งกลาง สีแดงคือส่วนที่ redstone นั้นทำงานเท่านั้น อย่างอื่นพวก Entity นั้นจะไม่ทำงาน และสีเหลืองพื้นที่ The Best เป็นพื้นที่ที่ดี พวก Entity สิ่งมีชีวิตจะทำงานอยู่ตลอดเวลา เหมาะสำหรับในการสร้างฟาร์มต่างๆ โดยมันจะมีขนาดอยู่ที่ 12คูณ12 โดยจากจุดศูนย์กึ่งกลางไปแต่ละด้านจะมีอยู่ 8 chunk วิธีหาขอบเขต spawn chunk แป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอหยิบบล็อกแป๊บนึงนี่อันนี้ง่ายโอเคเรียบร้อย โดยผมนั้นจะใช้บล็อกขนแกะสีแดง สีฟ้า และสีเหลืองแล้วนะ เอาล่ะ มาเริ่มกันเลย โดยเรานั้นจะต้องอยู่ที่จุดเกิดและกด F3G หาขอบที่อยู่ใกล้ที่สุด อ่ะ นี่ไง และผมก็จะมาวางบล็อกสีฟ้าไว้ตรงนี้ที่เป็นจุดกึ่งกลางของทั้งสี่ด้าน ขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อย เออ นั่นแหละ โอเค ผมจะมาอยู่ตรงฝั่งนี้ ซึ่งมันเป็น1 chunk และผมก็จะเดินไปข้างหน้าอีก7 chunk เพื่อให้มันครบ8 chunk เอาล่ะ เริ่มกันเลย จากนั้นผมจะมาตรงสิ้นสุดตรงนี้ แล้วผมก็จะวางขนแกะสีแดงขึ้นมา โอเค แล้วผมก็จะวางบล็อกขนแกะสีแดงกลับไปอีก2ชั้น ช่วยขึ้นภาพประกอบหน่อย นั่นแหละ โอเค <coughs> จากภาพเรานั้นจะอยู่ในส่วนนี้ จากจุดเริ่มต้นที่ผมสร้าง จุดนั้นจะเป็นจุดสีฟ้าที่เป็นจุดกึ่งกลาง จำที่ผมต่อบล็อกแดงได้ไหม ใช่ มันเป็นพื้นที่ redstone ที่มีทำงานอยู่ตลอดเวลา ในพื้นที่ 5 ชั้นนี้ มันก็คือพื้นที่สีเหลือง เป็นพื้นที่ที่มีการทำงานอยู่ตลอดเวลา ซึ่งถ้ารวมทั้งหมดแล้ว มันจะเป็นพื้นที่ spawn chunk ที่มีขนาดใหญ่เอามากๆ เขตสีฟ้า บ้านแสนสุข เขตสีเหลือง ฟาร์มแสนดี เขตสีแดง วงจรแสนรัก และเรื่องสุดท้าย Light Level เป็นระดับแสงในเกม Minecraft โดยจะมีผลต่อการเกิดของม็อบและการมองเห็นของเรา โดยมีอยู่ 16 ระดับเลย นั่นก็คือ 0 ถึง 15 โดย 15 คือสูงสุด 0 นั้นคือต่ำสุด โดยถ้าแสงต่ำกว่า 7 พวก monster นั้นก็จะเกิดขึ้น เพิ่มเติม ใน 1.18 นั้น พวกม็อบจะเกิดในแสงระดับ 0 เท่านั้น ซึ่งหมายความว่าเรานั้นสามารถใช้ redstone ในการปักเพื่อไม่ให้มอนเกิดได้แล้ว Sky Light แสงจากท้องฟ้าอยู่ระดับที่ 15 กระจายผ่านบล็อกโปร่งใส ระดับแสงจะไม่เปลี่ยน เมื่อกระจายในแนวนอนหรือขึ้นบนจะลดระดับแสงมา 1 ระดับ Light Filtering Block คือบล็อกกรองแสงจากท้องฟ้ามา 1 ระดับ และนี่คือบล็อกกรองแสงของ Java ส่วนบล็อกกรองแสงของ Bedrock นั้นจะลดระดับแสงต่างกันในแต่ละบล็อก Light Emitting Block คือบล็อกที่ให้แสงหรือพวกบล็อกเปล่งแสงนั่นเอง บล็อกที่ให้แสงระดับ 15 บล็อกที่ให้แสงระดับ 14 บล็อกที่ให้แสงระดับ 13 บล็อกที่ให้แสงระดับ 12 บล็อกที่ให้แสงระดับ 11 บล็อกที่ให้แสงระดับ 10 บล็อกที่ให้แสงระดับ 9 บล็อกที่ให้แสงระดับ 7 บล็อกที่ให้แสงระดับ 6 บล็อกที่ให้แสงระดับ 5 บล็อกที่ให้แสงระดับ 4 บล็อกที่ให้แสงระดับ 3 บล็อกที่ให้แสงระดับ 2 บล็อกที่ให้แสงระดับ 1 Light block คือบล็อกแสงที่ให้แสงระดับ 0 ถึง 15 และนี่ก็คือแสงในสภาพอากาศ ก็จบกันไปแล้วนะครับ คลิปในวันนี้ <laughs> เสร็จที่มาช้าเพราะผมติดธุระและงานอะไรนิดหน่อยรวมถึงการหาข้อมูลด้วย และโรงเรียนของผมก็เปิดแล้วซึ่ง งานแม่งโคตรเยอะ และถ้าเกิดว่ามีข้อมูลอันไหนที่มันผิดหรือผมพลาดอะไรไป ผมก็ขอโทษด้วย ถ้าชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe แล้วไว้เจอกันใหม่ เบรอ